ทุกคนที่ชอบเดินป่าคงเคยใช้ถุงนอนใช่ไหมครับ สิ่งประดิษฐ์ที่ช่วยให้เราอบอุ่นและปลอดภัยในยามค่ำคืน แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้ผ้าหนาๆนั้น อาจเป็นเรื่องราวที่ชวนให้คุณขนหัวลุก คุณอาจจะคิดว่าถุงนอนช่วยปกป้องคุณจากความหนาว แต่ในป่าลึกมันอาจเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ดึงดูดบางสิ่งที่คุณไม่อยากเจอ ในทางวิทยาศาสตร์ ถุงนอนที่ใช้งานแล้วจะเก็บกักกลิ่นกายของมนุษย์ไว้เป็นเวลานาน ซึ่งกลิ่นเหล่านั้นจะทำหน้าที่เหมือนสัญญาณ ที่ส่งไปถึงสัตว์ป่า หรือแม้กระทั่งนักล่าที่คุณไม่สามารถมองเห็นได้ แต่ความน่ากลัวที่แท้จริงคือ มีรายงานการหายตัวไปของนักเดินป่าจำนวนมากที่ไม่มีคำอธิบาย และสิ่งที่เหลือไว้ในที่เกิดเหตุ มักจะเป็นเพียงร่องรอยของถุงนอนที่ถูกฉีกขาดอย่างรุนแรง ราวกับว่ามีบางสิ่งพยายามจะเข้าไปข้างใน ผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่ามันอาจเป็นสัตว์ป่าที่เข้าใจผิดคิดว่ากลิ่นนั้นคืออาหาร แต่ในหมู่นักเดินป่าเองก็มีเรื่องเล่าลึกลับ ว่าถุงนอนบางรุ่นถูกสร้างขึ้นด้วยวัสดุพิเศษ ที่ไม่ได้มีไว้เพื่อปกป้องคุณจากอากาศหนาว แต่เพื่อกักเก็บกลิ่น และล่อให้บางสิ่งเข้ามาหาคุณในยามที่คุณกำลังหลับ เพราะความจริงที่ซ่อนอยู่คือ ความปลอดภัยที่คุณคิดว่าได้รับจากถุงนอน อาจเป็นเพียงภาพลวงตา และในความเป็นจริง มันอาจเป็นกับดัก ที่ทำให้คุณกลายเป็นเป้าหมายในความมืดมิดของป่า